ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะอยู่ผมเอง AT clover นะวันนี้จะมาสอนอาหารนะในส่วนของดาบจอมตะกะนะครับผมเพิ่งเป็นดาบที่ ไม่ได้ตึงอยู่นะผมเพิ่ง damage ค่อนข้างจะแรงเลยแหละแรงอะแรงกว่าเคียวมั้ง แม่ง เคียวกูกลายเป็นสิ่งที่ไม่ต้องการในชีวิตกูอีกแล้วนะ วิธีการหาเนี่ย ซึ่งวิธีการหาเนี่ยคืออย่างแรกนะให้เราไปที่เกาะนารูโตะนะผมนะให้เราไปที่
นารูโตะเราไปที่เกาะนารูโตะเลยนะตรงมาเลยนะนี่เลยครับนี่ตรงนี้เลย
โอเคครับผมเรามาที่ถึงเกาะของนารูโตะแล้วผมให้เรานะผมมาตีมอนในเกาะนารูโตะทั้งหมดนะผมนะครับพอเราตีฮะนะครับผมดูนะ เดี๋ยวผมพอเราตีหนึ่งตัวก็จะได้ก้อนเมฆหนึ่งนะผมเป็นก้อนเมฆอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ย มันจะเป็นก้อนเมฆแดงนะผม ชื่อภาษาไทยจะชื่อว่าเมฆแดงนะผม คือแนะนำนะผมให้เรามาฟาร์ม monster นะผมว่าบอสอ่ะมันได้แค่ตัวเดียวคือตัวไหนที่อยู่เป็นในเกาะนารูโตะแม่งถึงจะเวลเยอะเว้ยน้อยมันก็ drop หนึ่งอันหมดนะแนะนำให้มาตีพวกมอนนะผมเพราะมอนมัน จะไม่อึดนะแล้วก็สามารถ AFK ได้ด้วยนะครับเอมอนเพราะมอนมันจอกนะผมนะโอเคซึ่งเราต้องใช้ไอ้เมฆแดงไอ้สัตว์กดผิดเนี่ยผมให้เราต้องมีเมฆแดงนั้น 7,500 นะโอเคพอเราฟาร์มเมฆแดงถึง 7,500 แล้วเนี่ยให้เราไปที่เกาะตรงไม่ใช่ดิให้เราไปที่ NPC ตัวนั้นนะครับ เนี่ย NPC นะตัวดำๆเนี่ยนะผม นะเรากดคุยนะผม คุยดิสัตว์นะเนี่ยผม พอเราคุยมานะผมมันก็จะมีนะขึ้นอย่างนี้นะผม มันจะมีทั้งเนี่ยผมเนี่ยมันจะอยู่ในตรงนี้ครับใบมีดโลกครับผมเทพนิยายนะอะไรสักอย่างนะ นะผมให้เรากดซื้อไปในราคา 7,500 เมฆแดงนั่นแหละเรียกเป็นราคาเลย โอเคนะผมส่วนไอ้ผ้าคลุม ไอ้ผ้าผูกเอวของซาสึเกะก็ใช้ 5,000 นะผมที่ผม ใช้อยู่ตอนนี้นะผมเนี่ยดูนะครับ แล้วผมมันเป็นผ้าผูกเอวของซาสึเกะนะผม 5,000 ก้อนเมฆนะก็มันจะมีอันนี้นะผมเป็นเทพสังสาระนะผมสังสาระใช้มัน1 ล้านก้อนเมฆเอ๊ะ1 ล้านก้อนเมฆก็จะหาได้วะ นะผมก็นั่นแหละ นะแล้วก็ไอ้ ซัสไอ้เนี่ยแหวนของซาสึเกะก็สามารถซื้อได้ในราคา10,000มั้ง10,000 100,000มั้งไม่รู้นะผมนั่นแหละก็มีให้แลกกันเนี่ยมากมายมีให้แลกดับเงาด้วยนะผมนะ โอเคก็มาวันนี้สำหรับวิธีการหานะผมต่อไปเราจะมารีวิว skill ในส่วนของ skill เลยนะผมนะผม skill แรกนะผม skill แรกเลยนะผมเป็นการ นะเป็นการชาร์จนะผม ชาร์จแบบเหมือนเป็นคลื่นสีขาวๆมั้ง แล้วก็จะพุ่งออกไปนะฮะ เนี่ยมันจะพุ่งออกไป damage ค่อนข้างจะรุนแรงนะ เหมือนเคียวจะแรงกว่าหรือเปล่าวะกูก็ไม่รู้ไม่ได้เปรียบเทียบนะ นะผมนะเคต่อไปเป็น skill อีกนะครับผมนะ เป็นการ เหมือนเป็นการดูด เป็นการดูดแล้วก็ปล่อยพลังไปในตัวหรือเปล่าไม่เข้าใจนะเหมือนมอนมันจะโดนดูดไปด้วยนะมันแบบติด slow เอาใหม่นะเดี๋ยวผมจะเอาใหม่นะ เดี๋ยวดูดิ เห็นปะเหมือนมันโดนดูดแล้วก็โดนโจมตีในตัวนะผมนะ skill C นะผมก็ เนี่ยครับ เป็นการเปิดโหมดจอมตะกละนะครับผมซึ่งก็จะมีเพลงขึ้นนะ ฟัง แล้วผมก็จะมีเพลงขึ้นนะตอนที่เราเปิดโหมดนะครับผมนะก็ skill เราก็จะแรงขึ้นในตัวเลยนะครับผมนี่ครับมันจะแรงขึ้นนะแรงขึ้นค่อนข้างเยอะเลยแหละ นะครับผมนะ น่าจะดีเลยนะสำหรับ ดาบนี้นะผมนะถ้าใครอ่ะเอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ตอนเราไปก่อนสุครับบ๊ายบาย กดไลค์คลิปนี้